แม่ชมถึงกับน้ำตาแตกทันทีเมื่อเห็นภาพนี้ เอ็นดูลูกๆงงแม่มาก เป็นเพื่อนรักกันมานานและเคียงข้างกันทุกสถานการณ์ระหว่างชมพู่อารยาและพลอยชวพร เราจะได้เห็นว่าทุกปีนั้นจะมีของขวัญให้แม่ชม โดยโพสต์โมเมนต์แกะกล่องของขวัญ พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อ่อนแอก็แพ้ไปนะเจ้า เมื่อแม่ชมนั้นได้แกะของขวัญจากสาวพลอย เป็นโฟโต้อัลบั้มอีกแล้ว และแม่ชมนั้นก็ลั่นวาจาบอกว่า ข้าจะไม่ร้องไห้หรอกคราวนี้ แต่เมื่อเปิดดูปุ๊บก็ถึงกับปล่อยโฮออกมาทันทีเลยล่ะค่ะ จนแฟนคลับและคนบันเทิงนั้นแห่แซวกันสนั่น ทั้งบอกว่าเอ้า ไวไปปะแม่ ชอบมิตรภาพของคุณพลอยและคุณชมมากค่ะ ชอบการพากย์เสียงด้วยกัน การทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันมันน่ารักมากๆเลยค่ะ ร้องไห้ในห้าวิ ชาวเน็ตงงมาก ฮ่าฮ่าฮ่า พูดจบเปิดหน้าแรกเริ่มเลย แม่ร้องไห้เจ้าสายขำเอ็นดูเป็นต้น มิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เรียกว่ารู้ใจกันสุดๆไปเลย
เปิด พี่สายลองสั่น
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ